เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริมระนมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพันนานา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมา จากดาราแหล่งสวรรค์ มันน้อย ฟัง ที่อ้างว้างใจรำพัน หิวหรือก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ
โอเคนะครับ
ขอต้อนรับกั
นภัทรค่ะ
เพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเพลงประกอบละครเรือนแพนั่นเองซึ่งได้เพิ่งจะ
เพราะมาก
on air ไปสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งจะสองวันเท่านั้นครับกันครับแฟนๆตอบรับกันยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ
อืม
โอ้โหบอกว่าเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ ครับก็จะบอกว่าภูมิใจมากๆครับกับวันแรกที่ที่ได้ชมละครตัวเองนะครับผมแล้วก็แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มีโอกาสได้ละครแล้วก็พอได้ได้เห็นผลงานแล้วก็ได้เห็นว่าแฟนๆก็ชื่นชอบก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ
ครับ
อืมในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกรับบทเป็นใครคะ
ครับ
character เป็นยังไงบ้าง
รับบทเป็นรินครับเป็นนักร้องครับผมก็คือ character จะมีความกวนๆมีความป๊อตครับ <laughs> แล้วก็
เหมือนตัวจริงไหมหรือว่าไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนตัวจริงเลย
ทุกคน confirm ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นะครับ
ไม่เหมือนเลย
ดูเขาจะเป็นแบบว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนกันสามคนแล้วเราก็จะเป็นนักร้อง
อืม ค่ะ
ซึ่งเวลาที่มีเรื่องอะไรเนี่ยคือคือรินจะไม่ค่อยต่อสู้ครับ
ก็ร้องอย่างเดียว
ใช่เวลาสู้ก็มีมีมีไม้ตายคืออาวุธครับ
อ๋อ
อืม
อย่างเมื่อวาน
เมื่อวานเห็นมีขาใหม่
ใช้ขาไม้
เข้ามาเลยเข้ามาเลย ผลหล่อสุดๆในฉากนั้นนะเนี่ย
แลดูแล้วเก่งอยากเล่นเองมากเลยนะ
คือเราเราไม่ใช่กำลังไงเราเราเราใช้
อ๋อ
เออเออ
สมอง
ใช้สมอง
ใช้สมองใช้สมองโอเคนะ
อ่า
ใช้ได้เลย
ใช่ได้ไหม
ครับใช้ได้
character ไม่เหมือนตัวจริงเลยใช่ไหมไม่
ก็คล้ายๆครับแต่ว่าเรื่องของความป๊อตอะไรเงี้ยไม่มีครับ
คล้ายๆไม่มี
อันนี้อันนี้อันนี้ผมช่วย confirm ครับจริงครับ
ครับ
แล้วเรื่องแรกเนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างละครเรื่องแรกนี่หลายๆคนกังวลนะสำหรับการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้กังกังวลมากครับคือตอนแรกรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นละครใช่ไหมฮะแล้วก็ดีใจมาปุ๊บดีใจมาเรื่อยๆจนจะใกล้ใกล้จะถ่ายแล้วก็กลายเป็นกลัวเพราะว่า
ค่ะ นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว
กลัวทำไม่ได้ครับเพราะว่าไม่เคยถ่ายมาก่อนเลยแต่ว่าคือเรามีทฤษฎีในการเรียนก็คือ
ครับ แสดงว่าท้องผูก
ไม่ใช่ค่ะคนละถ่าย นี่ก็เข้าเรื่องแพทย์ตลอดเลยนะคะ
ครับ
โอ้โหไม่แพ้หรอกมั้งผมว่า
<laughs> แหม
อ่ะครับเชิญครับเชิญครับกัน
ค่ะค่ะ
ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ ที่การชื่อว่าคอนเซลชันครับ yeah
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะครับ
โอเค
ถึงไหนถึงไหนแล้วครับ
ไม่เคยถ่ายมาก่อน
ไม่เคยถ่ายมาก่อนจ้าไม่เคยถ่ายมาก่อนแล้วก็คือเรามีเรียนทฤษฎีกับหม่อมน้อยอย่างเดียวเลยแต่ว่าประสบการณ์ต่อหน้ากล้องเนี่ยไม่เคยมีเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
กับการแสดงละครใช่ไหมแต่ร้องเพลง
ใช่ครับ
ใช่
มันส่วนใหญ่เนาะ
วันแรกมาเจอกล้องก็แบบว่าตื่นเต้นว่าเฮ้ยเออกล้องนี้ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าครับกล้องนี้ต้องทำคือเราไม่เคยมาก่อนก็ตื่นเต้นมาก
อันนั้นเป็นคอนเสิร์ตไปนิดนึง
ใช่
อย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าจะต้องมีฉากที่รู้สึกว่ากังวลใจแล้วก็ยากมากที่สุดสำหรับชีวิตการเป็นนักแสดงของกันเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
เออฉากไหนฉาก
พี่เก่งเป็นพี่เก่งเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นพิธีกรไง
โอเค ครับ
อ่า
ครับ
ดูแบบว่ามีความสุขมากวันนี้ ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดไปอ่ะเลยครับ
โอเค
โอเค
นะครับผมก็รู้สึกว่า
ประทับใจฉากไหนบ้าง
ประทับใจฉากเอ่อประทับใจหลายฉากมากครับเพราะว่าในเรื่องได้มีโอกาสร้องเพลงด้วยนะครับก็จะมีฉากที่ต้องร้องเพลงจีบเพนด้วยก็ มี
love scene ว่างั้นเถอะอ่า
อืม เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะโตโน่ก็มี love scene กับนางเอก
ครับ ครับ
ครับ
ซนก็มี love scene กับนางเอก
พี่สนไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับยิ่งกว่ากันอีกครับ
ดูสายตานะฮะ
จริงป่ะ
ครับ ของกันนี่คือยังมีแบบว่าแบบล้มเต้นรำล้มแล้วก็แบบมีแก้มไปโดนไอ้จมูกไปโดนแก้มนางเอกบ้าง
อ๋อ
อืม ได้ขัดอกขัดใจบ้างเนาะเออนะ
ครับ แต่ว่าพี่สนนี่แบบว่าได้แต่มอง
นี่คือทับถมสนหรือเปล่าคะเนี่ยไม่ไม่นะอ่ะก็ต้องติดตามความเข้มข้นของละครเรื่องนี้นะคะสำหรับเรือนแพให้ให้การฝากดีกว่าค่ะ
ไม่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมดูหรือเปล่าครับ
ดูสิครับนี่ไงครับ
นี่ครับตัวอย่างที่ดีนะครับต้องดูละครเรื่องเรือนแพนะครับเพราะว่า
เออ
ใช่
ละครเรือนแพนะครับผมเป็นละครที่ทำมาทุกครั้งนะครับผมแล้วก็แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีทุกครั้งนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทุกคนตั้งใจทำมากๆนะครับทั้ง
มีคุณค่า ค่ะ
ครับ
กันพี่โตโน่นะครับพี่สนพี่เอกรวมถึงผู้กำกับทีมงานทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับละครเรื่องนี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับมีเพลงเพราะๆแน่นอนหลายๆเพลงในเรือนแพนะครับผม
มีโหลดไหมโหลดโหลด
โหลดได้ที่
เออ
ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็ล่าสุดมีเพลงข้างข้างหัวใจซึ่งเพราะมากๆจริงๆ
เขาร้องสองเพลงนะนอกจากเรือนแพก็
นะฮะ
เห็นว่าเรื่องนี้พิเศษเอ้ยเพลงนี้พิเศษด้วยนะมีตอนท้ายมี
ยังมีข้างหัวใจด้วย
ad-lib
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นป๊อปเอ่อ อาร์ แอนด์ บี นะครับผมก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็เป็นครั้งแรกครับแล้วก็อยากให้คนติดตามนะครับสามารถดาวน์โหลดได้อย่างที่บอกครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับ
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วก็เล่นแพนะครับทุกวันจันทร์ถึงวัน
พฤหัสครับ
พฤหัสครับเวลาสองทุ่มยี่สิบนะครับหลังข่าวนะครับเป็นต้นไปนะครับผมอย่าลืมดูนะครับ
มีมีเสียงเรียกร้องมาว่าอยากให้การโชว์ ad-lib สักนิดหน่อยอ่า เพลงข้างหัวใจนี่แหละข้างๆหัวใจนี่แหละ
เอาละใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเต็มที่
แล้วฉันนั้นสำคัญเท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม
โอ้โห อยากกรี๊ดอย่างเดียวอยากกรี๊ดอย่างเดียวกดไปด้วยดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์
ขนลุกเกลียว
อ่
นะเยี่ย
ครับก็สำ
า
มมากเยี่ยมมาก
สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะฮะยังไงต้องขอขอบ
เอาหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วครับ
โอ้
ยังไงต้องยังไงต้องขอขอบคุณน้องกันมากๆนะครับที่มาในรายการของเราในวันนี้นะฮะแล้ว
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับเราสามคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโชว์เต้นหน่อยโชว์เต้น
เรื่องแพ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริมระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี